นี่นะครับทานอาหารเช้านะครับ อร่อยไหม อร่อยทีเดียวนะครับ
จิมห้ามเข้าไม่ได้นะ เอาจิมข้าอันนี้อันนี้นะ หนูไม่มีหมูเลย
อ้าวพรุ่งนี้พ่อทอดหมูให้ นะ
พ่อต้องเอาไว้หน่อย
พรุ่งนี้นะ
พ่อซื้อหมูวันนี้
อ่าพรุ่งนี้พ่อจัดการให้ วันนี้ทานไข่ไปก่อนของโปรดหนูไม่ใช่เหรอไข่ดาวอ่ะ
ตอนเย็นไม่มีไข่
หืม
หนูมีไข่เหมือนกัน
หืม
พ่อทำไข่เอาในสุดยอดมาก
โอ้คุณพ่อทอดไข่อร่อยสุดยอดมาก
ทำนี้ทำนี้
ใช้มือเลยลูกเดี๋ยวค่อยล้าง พ่อเอาทิชชู่ให้ไหม เอางั้นเลยเหรอลูก อย่าให้หกนะ สองมือดิ กินที่โรงเรียนห้ามกินแบบนี้นะกินกินที่โรงเรียนต้องใช้ช้อนอย่าไปเช็ดผ้าเอาหมดแล้วเปื้อนหมดแล้วอย่าเช็ดอย่าเช็ดนะ